샛별.
Boss is here. <laughs> อมอมสวัสดีค่ะ ใกล้นอนกันยัง Sis hi สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Selamat malam, selamat malam. Hi สวัสดีค่ะ ทุกคนทำอะไรกันอยู่ ทำอะไรกันอยู่ ทำอะไรกันอยู่ ขอบคุณค่ะพี่ต่อ วันนี้ที่ครูบอลแบบงานยุ่งมากพี่ๆทุกคน คือแบบเขาตัดต่องาน เอ็ม วี แต่ละห้องคือทุกคนงานเยอะกันมาก ๆเลย ทุกคนงานหนูไปมาแล้วค่ะ วันนี้ไปไหว้วันแม่แม่แม่จี๊ดวันนี้ไปไหว้คุณแม่มา แบบเอาผลไม้ซื้อผลไม้ไปฝาก ซื้อของไปฝาก แล้วก็มีแม่อิ๋วซื้อต้นไม้ไปด้วย ใช่ค่ะไหว้คุณแม่ น่ารักมากๆ หนูก็เลยพาแม่ไปด้วยอะไรอย่างนี้ พาคุณแม่ไปไหว้คุณแม่ <laughs> เจอเยอะมากเลยค่ะวันนี้เจอหลายคนมากๆวันนี้เจอพี่เรียว เจอพี่ฮาจอง พี่คุงคิง พี่ฟาง พี่ออฟ พี่ก้าวเจอทุกคนเลยวันนี้เจอแบบเต็มแบบพี่หยกก็เจอแบบเจอทุกคนวันนี้คือคนเต็มไปหมดคูบอลเลยจริงๆวันนี้คือคนล้นคูบอลจริงๆ เจอทุกคนเลยค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้เธอคงไม่มา but I've been thinking about you คนแน่นชอบพี่แน็กกันบอกเลยวันนี้คนแน่นมากๆบอกวันนี้มาโหลคนแน่นแต่ชิวๆชิวๆถือว่ารวมญาติจริงๆ แบบมีแบบมีแก๊งแบบถ่ายตัดต่อ เอ็ม วี ทำโน่นทำนี่ทำนั่นอะไรอย่างงี้เต็มไปหมด เจอทุกคนเจอทุกคนชิวๆมากๆน่ารักน่ารัก อยู่ไปประมาณชั่วชั่วโมงหนึ่งค่ะ ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งตั้งแต่มีเธอฉันมีความสุขที่ผ่านมา ฉันพบแต่รักที่ทำให้อุ้ยฉันอืมกลับมาบ้านแล้ว พรุ่งนี้หนูไปทำบุญค่ะกับคุณแม่ทำบุญ ช่วงนี้ทำเพลง พี่เรียว It was so nice to meet you. It was so nice to meet you. วันนี้เพิ่งเจอพี่เรียวครั้งแรกเขาอยู่กับแคลิฟอร์เนียเหมือนกันเลย อยู่ใกล้ๆกันไม่ไม่ไกลมาก ไม่ไกลมากจริงๆ อยู่ใกล้ๆกันชิวๆน่ารักน่ารักนี่คือคำโปรดของช่วงเวลานี้คือชิวๆน่ารักน่ารักทำไมกล้องมันดูเบลอมากเลย Oh thank you ค่ะ ขอบคุณค่ะ I appreciate that. Thank you. แม่อิ๋วขอบคุณค่ะ พี่เรียวขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นเขาก็ทุกคนก็ชิวๆกัน น่ารักน่ารัก อุ้ยพี่เรียว thank you so much. Selamat malam, selamat malam. I'll see you soon. Oh my God. Nice to meet you, of course. If you pull up to L A, let me know. And maybe I'll pull up to San Francisco because my friend, I've been telling him I'm gonna visit and I haven't yet for the past year. So maybe I'll pull up. Maybe I'll pull up. I'll let you know. เพื่อนหนูอยู่ซานฟรานเหมือนกัน แต่ว่าหนูก็ไม่เคยแบบ บอกว่าจะไปเจอมาปีหนึ่งแล้วยังไม่ได้ไปเลยทุกคน หนูพูดมาปีหนึ่งแล้ว Will do, will do. Of course, yeah. We can hang out in L A. เดี๋ยวก็กลับอเมริกาแล้วทุกคนก็ได้เจอจะได้เจอพี่เรียวที่นู่นไหมพี่เรียวกลับเหมือนกัน หนูก็หนูคิดอยู่ว่า ตอนแรกหนูหนูก็พี่เรียวอะรู้จักพี่แน็กจากพี่ออฟสรุปรู้จักพี่แน็กก่อน หรือเปล่าหนู อันนี้มันถูกไหมอันนี้ถูกไหมหนูไม่รู้เลยนะ ไม่รู้ใครรู้จักใครก่อน แต่ตอนแรกหนูคิดอย่างนั้นเอง สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พี่สิริสวัสดีค่ะ ถูกอ๋อรู้จักพี่แน็กก่อน โอเค ตอนแรกไม่เข้าใจ ตอนแรกไม่รู้ ตอนแรกทายว่ารู้จักพี่ออฟก่อน And let me touch เพื่อนพี่เดส อ๋อ พี่เดสก็อยู่ แอล เอ นี่ใช่ไหม พี่เดสหนูเคยเจอ แรปเก่งมาก แรปเก่งมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันวันที่สิบเก้าหนูมีถ่าย collab กับพี่พี่ More Nine Watching from W A. Where's W A? <laughs> Where's W A? Is that Washington? Am I guessing that's right? ไลฟ์บ่อยค่ะ ไม่หายไปไหนไม่หายไปไหน อยู่อย่างนี้แหละ ตั้งแต่มีเธอฉันมีความสุขวันนี้ฉันมีความสุขเราคบกันนานๆได้ไหม พี่พี่ฟ้าบอกหนูผอมลงหรอ หนูผอมลงเหรอ หนูก็ไม่รู้นะ แต่หนูก็ไม่ค่อยได้กินนะ ช่วงนี้กินไม่ลง กินข้าวไม่ลง Washington, so I did guess right. Nice to meet you. ใช่ เพิ่งไปคูบอนมาเลยค่ะ พี่ๆทุกคน หนูเพิ่งกลับจากคูบอนเลย พรุ่งนี้ไปทำบุญแต่เช้าก็เลยแบบ ไม่ได้ไม่ได้เอ่ม พี่นิกกี้ให้มาทุกคน น่ารักมาก เสื้อน่ารักมากจริงๆหน้าเรียวขึ้นนะโอ้พี่มินนี่เลย คือพรุ่งนี้ทำบุญแต่เช้าพรุ่งนี้วันแม่ก็เลยแบบทำบุญการรวมครอบครัวอะไรอย่างนี้ รวมครอบครัวพวกนี้ก็เลยอยู่นานไม่ได้อยู่นานไม่ได้ แล้ววันนี้แม่หนูไปด้วยหนูก็เลยแบบเกรงใจคุณแม่ด้วยว่าแบบคุณแม่ต้องรอรอนาน ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วคุณแม่ก็รอตั้งหลายชั่วโมงหนูก็แบบแต่วันนั้นมันวันเกิดหนูหนูก็เลยแบบโอเควันเกิดหนูไม่เป็นไรหนูอยู่หนูแบบอยากอยู่อะไรอย่างงี้ก็ให้แม่แบบอยู่ นิดนึงรอนิดนึงไปหลับอีกห้องอีกบ้านหนึ่งก่อนอะไรอย่างงี้ เออว้ายว้ายว้ายเพลงหนูเลยดีกว่า เพลงหนูเพิ่งปล่อยไปนะคะแหลกสลายหรือ Pieces ฝากไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกคนด้วยนะคะทุกคน ใช่ค่ะ วันนี้ถ่ายคอนเทนต์พี่นิกอุ้ยนึกว่าลำโพงออกไหนตกใจหมด ก็เป็นคอนเทนต์แชร์โลมา ทุกคนเคยดูปะของพี่นิกกี้อะแชร์โลมา ตอนแรกนึกว่าแชร์โลมานึกว่าแบบ ปลาโลมาเหรอ หรือว่าทำไมเป็นแชร์โลมา มันเกี่ยวอะไรกับปลาหรือเปล่า สรุปแชร์ location มา ตอนแรกไม่เข้าใจ ก็แชร์โลมาคืออะไรอะ <laughs> ไม่เคยมีใครเคยดูไหมอะ เคยดูสัมภาษณ์ในรถอ่ะช่องพี่นิกกี้ที่แบบเราโปรโมทเพลงแบบเยอะมาก แล้วเราก็กินแบบ อาซาอิอร่อยมากวันนี้กินขนม อร่อยมากๆ จะบอกว่าพี่นิกกี้อ่ะเป็นคนที่สปอร์ตที่สุดที่หนูเคยเจอมาในชีวิต ไม่เคยเจอใครแบบจริง ๆ พี่นิกกี้คือแบบ ไม่ต้องอะไรเลยหนูบอกเกรงใจพี่นิกกี้มาไม่ต้องจ่ายให้หนูแต่พี่นิกกี้บอกว่าไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรน้อง พี่นิกกี้คือสปอร์ตมากทุกคนจริง ๆ พี่นิกกี้ จริง ๆ จริง ๆ เห็นพี่นิกกี้บอกจะมาอเมริกาอยู่ เพิ่งไปขอวีซ่าแต่มันน่าจะใช้เวลา พี่นิกกี้สายเปย์อยู่แล้ว จริง พี่นิกกี้สายเปย์ทุกคน ใจดีมากๆ แล้วก็แบบ nice อะต้องชื่นชมพี่นิกกี้จริง ๆ แบบยอมให้แบบหนูเนี่ยนะ ไปไปแบบออกรายการของเขาที่แบบมีแต่แบบ มีแต่ดารา มีแต่อินฟลูใหญ่ๆ ออกอย่างเงี้ย ก็ สปอร์ตใจดีมากจริง ๆ พี่เบสลงไลฟ์แล้วเหรอตะกี้มันจะกดไปหาอยู่เลย อะไรอ่ะตะกี้กำลังจะกดไปหาพี่เบส พี่เบสลงเร็วจัง พี่เบส มีล่องเข้ามา ไอพี่เบสลงเร็วจัง เห็นขึ้นไปแป๊บเดียวเอง ลงแล้วอะไรอ่ะ ลงเร็วมากกำลังจะกดไปอยู่เลย ก็แบบร้องเพลงหนูเพิ่งร้องเพลงเสร็จของหนูเองหนูแบบเออเดี๋ยวกดไปหาพี่เบส พี่เบสส่งก่อนแล้ว เร็วมาก ไม่เป็นไร ไลฟ์ทุกวันไหมคะ ช่วงนี้กลับมาไลฟ์ไหมคะพี่เบส ช่วงนี้กลับมาไลฟ์ไหม <laughs> จริงๆ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ได้เจอกินข้าวพี่เบสก่อนสักรอบหนึ่งพี่เบสต้องมากินข้าวด้วยกันนะ ก่อนกลับสักรอบหนึ่ง กลับมาไลฟ์วันละชั่วโมงโอเคได้เดี๋ยววันหลังถ้าหนูเห็นพี่เบสต้องรีบกดไปก่อนเลยหนูนึกว่าแบบพี่เบสจะอยู่นานๆแช่เหมือนหนูอะหนูชอบไลฟ์แช่ไงไลฟ์เป็นหลายชั่วโมง เราไม่เหมือนกันพี่เบสไปเล่นเกมดีกว่า วันนี้ก็ช่วงนี้วันหยุดไง ทุกคนก็จะไปอยู่กับครอบครัว ก็ทุกคน อย่าลืมอยู่กับครอบครัวตัวเองพรุ่งนี้หนูก็อยู่กับ Family Family น่ารักพรุ่งนี้วันแม่เลยทุกคน เดี๋ยวบังคับแม่มาไลฟ์ด้วยกันดีกว่า ก็ฝากเพลงแหลกสลายไว้ด้วยนะคะ กับพี่ๆทุกคน น่ารักน่ารัก น่ารักน่ารัก มาหลอกกันให้รักใน iPad หนูมันเขียนว่าพี่เบสยังไลฟ์อยู่เลยเนี่ย มันค้างอะทุกคน มันเขียนว่าพี่เบสไลฟ์อยู่เลยอะ มาหลอกกันให้หลง มาหลอกว่าคราวนี้มันจะดี หนูโชคดีได้เจอสองแม่จริงค่ะ ได้เจอหลายแม่เลยค่ะ ช่วงนี้หนูมีแบบคุณแม่หลายคนมากที่แบบรักแล้วก็เอ็นดูหนูหนูก็ดีใจมากๆ แล้วก็มีหลายคุณพ่อด้วย คุณพ่อหลาย ๆ คนที่มารักแล้วก็เอ็นดูหนูก็แบบดีใจมากๆมีหลายๆคน แล้วก็ยังอย่าลืมก็ยังมีคุณลุงอยู่ คุณลุง คุณลุงน่ารัก อยากฟังเพลงคุณแม่ร้อง <laughs> ถ้ามาไลฟ์ เดี๋ยวให้แม่ร้องเพลงพรุ่งนี้วันแม่บังคับแม่ร้องเพลงแม่ร้องเพลงเดี๋ยวนี้เลย ดีใจมากที่ได้มาเจอแบบครอบครัวที่อบอุ่นน่ารักน่ารัก แล้วก็ อยู่กันไปนานๆนะคะพี่ๆทุกคน พวกเราก็จะอยู่กันไปนานๆ อยู่กันไปนานๆแล้วก็สรุปหนูกลับไปอเมริกาหนูหายตัวไปเลยอ่าไม่ใช่ <laughs> สรุปกลับอเมริกาคือหนูหายตัวอีกรอบ ไม่หายหรอกรอบที่แล้วงานเยอะจริง ๆ ยังมีอีกหลายแม่ๆนะ ใช่ค่ะคุณแม่ทีม ซี แอล น่ารักทุกคน น่ารักทุกคน พ่อพ่อก็น่ารัก พ่อพ่อ คุณพ่อ มาหลอกกันให้รักมาหลอกกันให้หลง เรามาร้องเพลงกันต่อดีกว่าพี่ๆทุกคน เพลงไทย ตึ๊ดตึ๊ดฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สองทุ่มอยู่ยังมี energy ลุงลุงเหรอ มีหนึ่งลุง จะเรียกพี่นิกกี้ลุงไม่ได้ แต่เรียก พี่แน็กว่าลุงได้ คุณลุง ส่วนพี่นิกกี้ก็เป็นพี่นิกกี้ต่อไป <laughs> พี่นิกกี้หน้าเด็กมากเลยทุกคน จริง ๆ พี่นิกกี้หน้าเด็กมากๆเลยเฮ้ยทุกคนอย่าลืมใจส้มดูนะคะไหนขอดูขอเช็คชื่อใจส้มปลอมก่อน พี่นิกกี้น่าจะเหมือนยี่สิบห้าจริงๆหนูยังบอกพี่นิกกี้เลย ทำไมคนอื่นพี่ ใช่คนอื่นเป็นพี่ให้พี่แน็กเป็นลุงคนเดียวไป จะมีเจอคนแบบ ถ้ามีพี่ๆมาทักหนูนะ พี่ๆอายุแบบแปดสิบใช่ไหม พี่นิกพี่นิกกี้เป็นพี่ลุงนะ ใช่หนูรู้ว่าพี่นิกกี้อายุเยอะกว่าคุณลุงแต่ว่า พี่นิกกี้เป็นพี่นิกกี้ต่อไป ส่วนคุณลุงเป็นคุณลุงต่อไป เป็นคุณลุงดีแล้ว ฝรั่งลุงฝรั่งคนหนึ่ง วันเนี้ยในในช่องแชร์โลมาใช่ไหมเราก็คุยถึงพี่แน็กด้วยอะไรเงี้ยในในในบ้านแดงของพี่นิกกี้ก็รอไปดูนะว่าเราคุยเรื่องอะไรพี่แน็กกันบ้าง ก็รออย่าลืมไปดูวิดีโอพี่นิกกี้นะว่าเราพูดอะไรถึงพี่แน็กกันบ้าง รอกันเองเลย แต่แค่แบบหยอดไว้ ทุกคนจะได้ไปดู หยอดไว้เฉยๆหยอดไว้เฉยๆหยอดไว้ก่อน แต่ทุกคนแต่ไม่บอกคุยเรื่องอะไร <laughs> ไม่เคยดูคลิปพี่นิกกี้กับพี่แน็กค่ะ ไม่เคยดูสงสัยต้องไปดูละต้องไปดู ใช่พี่นิกกี้หน้าเด็กแล้วก็หน้าเด็กด้วย โดนน้องเผาแน่ๆรอดูกันเองไม่รู้จะปล่อยเมื่อไหร่ แต่ว่าบอกไว้แค่นี้ on เมื่อไหร่คะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกอีกทีค่ะพี่นิกกี้น่าจะบอกหนูแหละเมื่อที่มัน on แต่ว่าเพิ่งถ่ายกันในวันนี้เองหนูเห็นมีพี่นิกกี้ถ่ายกับหลานๆด้วยอะไรอย่างงี้ก็ ก็เพิ่งปล่อยเองแต่เขาถ่ายกันเป็นเดือนหนึ่งก็มีโอกาสเป็นหลายอาทิตย์อยู่ค่ะ แล้วแต่ว่าคลิปเหลือไหมเห็นเมื่อเช้านี้พี่นิกกี้ก็บอกไปถ่ายคอนเทนต์มา อันนี้ถ่ายอะไรกับพี่นิกกี้คะขึ้นรถไปมาไปกินขนมกันค่ะตลกมากคลิปลุงออกช่องพี่นิกกี้ไปต่อยมวยกับรถถัง ต้องไปดูแล้วทุกคนยังไม่เคยดูเลยทุกคนจริงๆ ไม่เคยดูสงสัยต้องไปดูหนูว่าไม่รู้เคยดูแชร์โลมาไหมไม่รู้ว่าเคยดูไหมอาจจะแบบเคยดูอันนึงไม่รู้อะจำไม่ได้แล้วอะไหนดูสิแชร์โลมาไม่รู้อะทุกคน ถ้าหนูจำไม่ผิดมันมีคนหนึ่งที่หนูดู มันมีคนหนึ่งที่หนูดู ไม่เป็นไรมันไม่ขึ้นอะไรให้หนูเลยตอนเนี้ยค่ำคืนนี้เธอคงไม่มา but I've been thinking about you yeah หรอ I go to L A um twenty-third August ลุงไม่หลับเลยให้รถถังต่อยก็หลับ จริงเหรอคะ ช่วยช้างไหมลองดู ฮะพี่แน็กไปช่วยช้างตรงไหนมา ทุกคนอะไรอะอะไรอะ You're giving me J vibes, bro. I don't really care. No, it's an inside joke. The orange heart. It's an inside joke. Uh, Jakarta next year. พี่นุกเกอร์สวัสดีค่ะ พี่ประสิทธิ์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วยช้างต้องดูไปดูที่ไหนอะพี่ ไปดูที่ไหนคะ พี่นิกกี้บอกให้หนูลองทำช่องแดงดู ก็อาจจะมาช่องช่องแอช่องแดงทุกคน ต่อต่อเหรอ ก็มีคนส่งมาให้หนูด้วยดูนะ หนูต้องส่งลิงก์มา ต้องส่งลิงก์มา แต่คือพี่นิกกี้บอกลองทำช่องแดง หนูอาจจะเริ่มทำช่องแดง ถ่ายคอนเทนต์ไปเรื่อยอะไรอย่างงี้ก็ พูดช้าๆขอโทษค่ะ แบบหาอะไรทำจริงๆ คือแบบ ไม่รู้ว่าหาอะไรทำแบบอยาก อยากมีอะไรน่าสนใจทำมาบ้าง คนก็หลายคนก็ถามอยู่ว่าแบบอยู่อเมริกาใช้ชีวิตยังไงบ้าง ก็ใช้ประมาณนี้แหละ ช่วยชาลีจากช้าง <laughs> ช่วยช้าง ต้องไปหาละ ยังไม่เคยเห็นเลยทุกคน มาหลอกกันให้รักมาหลอกกันให้หลง มีคอนเทนต์ใครอยากเห็นอะไรไหมบ้านแดง ไม่รู้ว่าทุกคนวันนี้ยังแบบ คิดอยู่อาจจะรอถ่ายตอนกลับอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม เพราะคนอยากรู้ว่าชีวิตเป็นยังไงบ้างเรียนอยู่มหาลัยที่นู่นอะไรเงี้ย อ๋อคุณแม่ Wonderful ส่งมาแล้วทุกคน หนูเปิด เนี่ยเปิดได้เลยจริงๆแล้ว หนู copy link ไม่ได้อะแป๊บนึงนะ มาหลอกกันให้รักมาหลอกกันให้หลง ขอบคุณค่ะ มาหลอกว่าคราวนี้มันจะดี ขอบคุณค่ะ You found me in peace, but you left me in pieces. จะดูแลอย่างนั้นอ๋อ thank you ขอบคุณค่ะ สวยขอบคุณค่ะ พี่โอ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่จำสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่พี่ทุกคน สวัสดีค่ะ ทำอะไรกันอยู่ จะนอนกันยังสี่ทุ่มเนี่ย ถึงเวลานอนยัง ค่ำคืนนี้เธอคงไม่มา but I've been thinking about you ใครยังไม่ subscribe ช่องหนู subscribe ได้นะคะพี่พี่ทุกคน กด sub ได้นะคะพี่พี่ทุกคน น่ารักน่ารัก พี่มินยัง sub เลยไม่น่าเชื่อ ขนาดตามินไหนไหนตามินพิมพ์อะไรมาสิ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ ผมนอนแล้ว ฝันดีค่ะ ฝันดีค่ะ พี่เอ๋อ ไหนไหนตามิน อยากเห็นรูปโปรไฟล์ยังเป็นเป็นอะไรแล้วตอนเนี้ยตามินพิมพ์มาก่อน ทิ้งหนูไปแล้วเหรอ ทิ้งกันไปแล้วเหรอ พาไปนั่งเรียนด้วย จริงก็ vlog ทุกวันแต่ละวันมันก็ไม่เหมือนกันจริง ๆ ควรทำแล้วหนูมีกล้องที่นู่นแต่ตอนนั้นหนูไม่มีอะแดปเตอร์ชาร์จกล้อง <laughs> คือตอนนั้นหนูชาร์จกล้องไม่ได้ Oh my god, thank you for closing my gallery. ขอบคุณค่ะพี่โอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ <laughs> พี่สี่เหลี่ยมสีดำขอบคุณค่ะ Thank you so much.
โอ้โหตามิน ทุกคนรูปตามินก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูสิตามินเป็นรูปหนูอยู่ญี่ปุ่นแล้วไปเอารูปมาจากไหนก่อนทำไมรูปหนูแล้วทีนี้แบบ เสื้อสวย พี่นิกกี้ให้มา <laughs> พี่นิกกี้บอกเอาไปใส่เล่น คือจริงๆอ่ะหนูเป็นคนที่แบบตอนแรกเลยคือหนูซื้อเสื้อพี่นิกกี้นะตอนหลังคือ <laughs> ตอนหลังคือพี่นิกกี้ให้มา Selamat malam selamat malam ตามินไปเอารูปมาจากไหนก่อนน่ากลัวจังมันสายสืบเลยอะใช่ไหมแล้วมันสีเขียวม่วงเป็นสีโปรดแม่หนูด้วยแม่เลยบอกว่าเสื้อสวยมากๆทุกคนดูสิน่ารักมากใครอะเสื้อสวยมากๆดูหน้าหนูหน้าหนูตอนหนูอยู่ญี่ปุ่นอะตอนนั้นน่ะตอนเด็กน้อยปากซีดไหมไหนดูสิตามิน ปากดูไม่ซีดนะแต่มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ต้องซูมเอาแต่รูปหนูตอนเด็กๆมาพี่มินบูลลี่อะบูลลี่หนู ไม่เข้าแอปให้ก่อนอะให้ดูสวยๆให้ดูสวยๆพี่ฟ้างบอกหนูผอมลงจริงไหมทุกคนชมหนูหน่อย ก็ อืม ไม่รู้อะจริงปากไม่แดงไม่มีแรงไลฟ์ค่ะ อย่าแกล้งหนูจริงๆอย่าอย่าแกล้งหนูเลยสมส่วนค่ะ <laughs> มีลิปมันไหมเนี่ยข้างล่างเนี่ยคางไม่สองชั้นแล้วก็มีอยู่นะทุกคนมีอยู่ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินข้าวทำงานหนักมากเลยค่ะพี่ๆงานค่ายเพลงคือแบบเยอะมากๆจริงๆงานแบบล้นแบบเกินที่หนูทำไหวจริงๆเพราะช่วงนี้อัดซ้อมเต้นแล้วก็อัดทำเพลงก่อนกลับเพราะว่าจะปล่อยช่วงธันวาใช่ไหมเพลง ไม่มีคนเสิร์ฟอาหารใช่ค่ะไม่มีคนเสิร์ฟอาหารไม่ได้ไปคูบอลเลยผอมจริงไม่กินแล้วตอนตีสองตีสามไม่กินแล้วคือทำงานหนักมากๆจริงๆวันนี้ก็เพิ่งไปคูบอลมาทุกคนคือไม่ได้ไม่เข้านะแต่ว่าแค่วันนี้ไปไหว้แม่จี๊ดมาวันแม่วันแม่ก็เลยไปไหว้แม่จี๊ดมาถือว่าเป็นแม่คนหนึ่งที่รักแล้วก็เอ็นดูหนูคนหนึ่งหนูก็ดีใจมากที่ได้เจอแม่จี๊ดในชีวิตหนูได้มีคุณแม่คนหนึ่งคุณแม่ก็ดูดวงให้หนูด้วยคือช่วงนี้ก็คือแบบตั้งใจทำโน่นทำนี่อะไรเงี้ยตั้งใจทำงานในค่ายอยู่ด้วยงานในค่ายเยอะมากๆเลยค่ะพี่ๆทุกคนคือแบบจะเป็นลมจริงๆงานในค่ายเยอะมากๆเพราะว่าต้องถ่าย เอ็ม วี ก่อนกลับเพราะว่าตอนแรกจะปล่อยเพลงตั้งแต่เดือนนี้แล้วแต่ยังโอ๊ยหนูสวยใช่ไหมคะยุงเนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะยุงนี้ไม่สวยเท่าไหร่อ่ะไม่ชอบรูปนั้นอะตามินอะไรอ่ะไม่ชอบอ่ะอันนั้นไม่ชอบอืมอืมชอบรูปตอนเด็กมากกว่าอันนี้ดูน่ากลัวจริงๆอันนี้ดูน่ากลัว <laughs> สภาพหน้าหนูก่อน น่ากลัวมากๆจริงๆ I'm so obsessed with you ไม่เหมือนครั้งไหนๆที่ผ่าน น่ากลัวเหลือเกินทุกคนน่ารักนะ เขาแอปให้ตามสั่ง ไม่ทุกคนตอนนั้นมันคือตอนที่พี่แน็กเอาหนูไปทำเป็นยุงอะนั่นคือ หน้าเบี้ยวด้วย พี่แน็กทำให้หนูเป็นยุงอะตอนนั้นอะโทษพี่แน็กเลย โทษเลย พี่แน็กทำหนูเป็นอย่างนั้น อันนี้เสื้อไซส์อะไรเหรอคะ เอ็กซ์ แอล ค่ะ หนูไม่รู้เหมือนกันตอนแรกหนูใส่แบบ เอ็กซ์ แอล แต่ก็ดูไม่ใหญ่นะหรือหนูตัวอ้วน <laughs> หรือหนูอ้วน เออน้องสามสวยน่ารักค่ะเพื่อนค่ะ น้ำหนักขึ้นตอนช่วงอยู่ครูบอลเยอะๆช่วงนี้ค่อยๆไล่ลงมา ไม่มีข้าวกิน <laughs> ไม่มีข้าวกิน I'm so obsessed with you ไม่เหมือนครั้งไหนๆที่ผ่าน Feeling so damn real ไม่อยากให้สองเราต้องจาก by the way you move everything you do ทุกคนฝากเคาะจอ